เศร้าเฮ็ดแต่ YouTube นี่กูค้านเว้านำคนวะ <laughs>
คนฟังก็มีอยู่ไหม มันก็คือ สามเหลี่ยมน้อยๆล่ะอันที่เฮาอยู่ทั้งยอดพุ่นน่ะ
แล้วจังไว้ขี้คร้านเว้า
บัดนี้ส่วนหลังข้างล่างอยู่ใหญ่บัดนี้คนก็ฟังหลาย คนได้ประโยชน์หลาย
แต่ทีให้มันแคบแล้วมันขยายออกบ่ได้ ก็สิ เน้นเอาเฉพาะพระซะบ่ว่าไล่คนหนี้เบิดซะบ่ว่าเบื่อว่ะ <laughs> บ่ต้องมาเทศน์มาสอนไผดอก
หลวงพ่อเจ้าค่ะโยมขอโอกาสโยมกับสามี จะด่วนลงไปบุรีรัมย์งานหลวงปู่เหลืองแต่โยมมีข้อ
สงสัยหยังถาม
ค่ะ
<laughs>
ขออนุญาตนะคะ
ครับครับครับเชิญเชิญเชิญ
ให้
เพราะต้องไปอีกไกล
มุ เอา
ค่ะหลวงพ่อคะ
บอกก่อน
เวลาเข้าสู่อุณาโลมแล้วความคิดมันหลายเจ้าค่ะ ความคิดมันเยอะทั้งอกุศลแล้วก็กุศล หลวงพ่อสอนว่าให้กลับมาที่ลมหายใจ โยมเข้าใจเจ้าค่ะ แล้วก็ให้ละความพอใจกับไม่พอใจ ต้องสอนให้จิตละไหมเจ้าค่ะ
ไม่ได้สอนให้จิตละ เรามีหน้าที่รู้มันคิด ไม่ว่าเรื่องดีเรื่องไม่ดีกุศลและอกุศลก็ช่างมัน แต่กำลังเราไม่พอที่เราละไม่ได้คำว่าละนี่มันละของมันเองไม่ใช่เราเป็นผู้ละ มันจะละด้วยกำลังของสมถะลมหายใจกับอุณาโลมถ้าเรานิ่งอยู่ตรงนี้ อะไรจะคิดกระทบกระทั่งก็ช่าง มันปัดออก มันไม่นำมาคิด กุศลก็เกิดไม่ได้อกุศลก็เกิดไม่ได้อันนี้มันเป็นอุเบกขาทันทีเลยแต่ตอนนี้เรา กำลังยังไม่ถึง เพิ่งจะรู้วิธีว่าเราจะหาที่อยู่เรือนแห่งใจแห่งจิตอย่างไรเพิ่งจะรู้เองอย่าเพิ่งเอายอดทำตรงนี้ให้มั่นคงก่อนถ้าเราทำตรงนี้ให้มั่นคง ประสบการณ์จะค่อยๆสอนว่าละอย่างไรเองละมันไม่ต้องละนะ อย่าไปใช้เจตนาละนั่นคือความคิดใช่ไหม ละเอาเองมันจะเป็นของมันเองหรอกความละเอียดลึกซึ้งอยู่ข้างในของเราเราจะรู้เอาเองดอก แต่สำคัญลมหายใจกับอุณาโลมให้ตั้งมั่นไปก่อน เมื่อใดก็ตามความรู้สึกไปเกิด เกลียดคนนั้นรักคนนี้ตัวนี้หาย นี่เป็นตัวช่วยตัวยืนยัน ตัวรู้ก็ได้ว่าอ้าวโน่น ไปเกลียดคนนั้นไปรักคนนี้แล้วเนี่ย นี่ตั้งหากที่พวกเขาบ่เข้าใจกันนั่นน่ะ ตัวนี้หายทันทีเด้
แล้วถ้ามันเห็นความอยากในเจตนาอยากจะไปละก็อยู่แต่ลมอย่างเดียวไม่สนใจอะไร
ใช่อย่าอยากละ เข้าใจครับว่าไม่ต้องเอาเข้าไม่ต้องเอาออก อย่าใช้จิตเจตนาในการละแต่ใช้ จิตเจตนาในการที่จะเพ่งอยู่แค่ลมเท่านี้เอง กำลังของสมถะในขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามมันจะค่อยๆเป็นไปของมัน เราเพิ่งจะรู้เองได้นี่ แค่จะรู้วิธีจับจุดอารมณ์แค่จะรู้ว่าอ๋อมันคืออันนี้เหรอการทรงฌานเจริญฌานมันคืออันนี้แค่นั้นเอง ฉะนั้นอย่าเพิ่งเอาคำตอบ ให้ทำไปเรื่อยๆก่อนแล้วติดตามใน YouTube นี่แหละถ้าไม่เลิก
ที่โยมฟัง
<laughs> นั่นแหละจังว่า ขี้คร้านเว้า
หลวงพ่อ ลมกับอุณาโลมทำไมมันเหมือนอันเดียวกันมันเหมือนตำแหน่งเดียวกัน
ทำไมต้องไม่ต้องไปอยากรู้เหตุผลมันได้ไหมแค่เอาว่าอ๋อนี่คือเรือนแห่งใจเราจะต้องเอาความรู้สึกไว้ตรงนี้พอแล้ว อย่าไปถามหามันขนาดนั้นอันนี้แหละที่บอกว่าพวกหญิงมันประสาทมันจะถามจุกจิ๊กจิ๊กจักทั้งเบิดนั่นน่ะ แล้วจะรู้มันทำไมก็เอาอยู่ตรงนี้เนี่ยแสดงว่า
ไม่ต้องถอยมาที่ดั้ง
ไม่ต้องถอย มันจะเป็นอันเดียวกันเนี่ย กำลังลมจะเลี้ยงกำลังลมเป็นตัวเลี้ยง เลี้ยงอุณาโลมเลี้ยงปีตินั่นแหละ กำลังลมนี่เป็นตัวเลี้ยงปีติ พอปีติเกิดขึ้นในทางกายให้ สติอยู่กับกายใช่ไหม ก็นี่แหละอยู่กับกายนี่เรียกว่ากายในกาย ลมนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของกายเป็นกายในกายไหม ทีนี้ความรู้สึกแห่งใจนี่เวทนาในเวทนาตัวนี้ นั่นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตมันก็อยู่ในจิตของมันเองดอกไม่ต้องพูดก็ได้จิตในจิตธรรมในธรรมไม่ต้อง เวลามันจะละมันก็ละของมันเองดอก เราอย่าไปใช้จิตในการละ เหมือนกับเรามีความรู้มามากๆนี่แหละละอย่างนั้นละอย่างนี้ทำอย่างนี้ เวลาคนมาด่าเขาก็จะปาดคอมันโน่นเนาะ มันจะเอาอะไรไปละล่ะ ทำตรงนี้ให้มั่นคงที่สุด ทำให้บ่อยทำให้มากนะทำให้ชินยืนเดินนั่งนอนได้ทุกแบบเด้อ ไม่ใช่ว่าแต่นั่งหลับตาอยู่อย่างนี้จึงจะเรียกสมาธิหรอกไม่สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขา ได้ทุกอย่างกิริยาอาการได้หมด ไม่เลือกท่าอันนั้นเป็นวิธีการฝึก เป็นวิธีการฝึกที่ว่านั่งมั่งอะไรมั่งเพราะคนไม่นั่งฟังมันก็ไม่ฟังกันไม่รู้เรื่องแล้วเนาะ เดินฟังมันก็มัวแต่เดินนู่นน่ะมันไม่ได้จดจ่อ <laughs> เอาตัวนี้ไปเป็นเครื่องอยู่พอ อย่าคิดมากอย่าฟุ้งซ่านจนประสาท เมื่อเช้าก็ด่าแล้ว <laughs> เอาให้ นั่นน่ะไอ้สติกเกอร์นั่นน่ะที่ว่า อย่าไปเพ่งหลวงปู่มั่นนั่นโลด
หลวงพ่อขอด้วยนะครับ
เอาเลยเอาเลย เอาทุกคนนั่นแหละ มันมีหลายอันอยู่ก็เอาไปคนละสองอันสามอันติดรถไป ไปตามนั้นแหละ
เจ้าค่ะ
เอาตัวนี้ให้มันอยู่ซะก่อนอย่าเพิ่งไปอยากละ
สติ๊กเกอร์ครับ
<laughs> อย่าเพิ่งไปอยากละเข้าใจคำว่าอยากละไหม นั่นแหละตัวกั้นเลยแล้วไม่ต้องอยากอยู่ตรงนี้มันละเอาเอง อะไรเป็นอย่างนั้น ไป
เดี๋ยวยกถุงอันนั้นออกมาถวายหลวงพ่อสักวันที่อยู่เพิ่นนั่ง